เมื่อไม่นานมานี้มีหลายคนกังวลเกี่ยวกับปัญหา สาม ดี ของจีน นั่นก็คือ Deflation, Debt และ Demographics ที่อาจเป็นอุปสรรคต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจ แต่ดูเหมือนว่าความคิดเหล่านั้นกำลังจะเปลี่ยนไปครับ เพราะตอนนี้นักลงทุนทั่วโลกกำลังพูดถึงศักยภาพของจีนในการก้าวขึ้นมาท้าทายความเป็นผู้นำทางเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกา โดยมีปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งที่ถูกพูดถึงกันอย่างมาก นั่นก็คือนโยบาย Engineer Dividend หรือปันผลวิศวกรครับ เรามาดูกันที่หลักการและแนวทางของนโยบาย Engineer Dividend กันก่อนนะครับ โดยผมจะสรุปให้เป็นหลักๆ สาม ข้อ ข้อ หนึ่ง แรงจูงใจทางการเงินและสวัสดิการ โดยรัฐจีนมีการมอบสิทธิประโยชน์ต่างๆ เช่น ทุนการศึกษา โบนัสพิเศษ หรือการลดภาษีสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพในสาขาวิศวกรรมที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจและการพัฒนาประเทศ ข้อที่ สอง การพัฒนาสภาพแวดล้อมด้านนวัตกรรม โดยทางรัฐจีนส่งเสริมการวิจัยและพัฒนา อาร์ แอนด์ ดี ในภาคเอกชนและรัฐ โดยมีการจัดสรรงบประมาณและนโยบายที่ส่งเสริมให้เกิดการสร้างสรรค์นวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆ และข้อสุดท้ายก็คือการสนับสนุนด้านการศึกษาและวิจัย โดยรัฐบาลจีนให้ความสำคัญกับการพัฒนาหลักสูตรและการลงทุนในสถาบันการศึกษาและศูนย์วิจัยที่เกี่ยวข้องกับวิศวกรรม เพื่อให้ผลิตวิศวกรที่มีคุณภาพและมีความรู้ความสามารถในเทคโนโลยีขั้นสูง ทีนี้มาลองดูผลลัพธ์ของนโยบายนี้ในรูปแบบตัวเลขกันบ้างครับ ระหว่างปี สองพัน ถึง สองพันยี่สิบ จำนวนวิศวกรในจีนพุ่งสูงขึ้นจาก ห้าล้านสองแสน คน เป็น สิบเจ็ดล้านเจ็ดแสน คน รัฐบาลจีนเชื่อว่าทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพเหล่านี้จะเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวหน้าไปอีกขั้น และข้อมูลล่าสุดก็สนับสนุนแนวคิดนี้ครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง มีนักวิจัย เอ ไอ ระดับท็อป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกที่จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยในจีนถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าสหรัฐอเมริกาที่มีอยู่เพียง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นอกจากนี้ในปีที่ผ่านมาจีนยังได้รับการจัดอันดับที่ สาม ในด้านตัวชี้วัดนวัตกรรมของโลก โดยองค์กรทรัพย์สินทางปัญญาโลก ซึ่งจีนเขาเป็นรองแค่สิงคโปร์และสหรัฐอเมริกาเท่านั้น สิ่งที่น่าสนใจก็คือ นวัตกรรมที่น่าทึ่งเหล่านี้ไม่ได้มาจากมหาวิทยาลัยชั้นนำในเมืองใหญ่อย่างที่เราคุ้นเคยเสมอไป อย่าง DeepSeek บริษัท เอ ไอ ที่สร้างความฮือฮา ผู้ก่อตั้งคือเหลียงเหวินเฟิง ซึ่งเขาจบจากมหาวิทยาลัยเจ้อเจียง ซึ่งเป็นสถาบันที่มีชื่อเสียง แต่ก็ไม่ได้ถึงกับใหญ่โตจนเรียกได้ว่าเป็น Harvard ของจีนแต่อย่างใดครับ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ Manus เอ ไอ ที่เพิ่งเปิดตัวผลิตภัณฑ์สุดล้ำที่สามารถวิเคราะห์หุ้นและคัดกรองเรซูเม่ได้อย่างแม่นยำ ซี อี โอ ของบริษัทนี้คือเซียวหง ซึ่งจบวิศวกรรมซอฟต์แวร์มาจากมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหัวจงในอู่ฮั่น ซึ่งอาจจะไม่ใช่ชื่อที่คุ้นหูนัก และอีกตัวอย่างที่สำคัญก็คือ Unitree Robotics ผู้ผลิตหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์ หรือที่เรียกกันว่า Humanoid ที่กำลังเป็นผู้นำในการแข่งขันกับสหรัฐอเมริกา ผู้ก่อตั้งบริษัทคือหวังซิงซิง ซึ่งเข้าเรียนเพียงมหาวิทยาลัยระดับท้องถิ่นในเซี่ยงไฮ้ เพราะคะแนนสอบภาษาอังกฤษของเขาไม่ดีพอจะเข้าเรียนมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศได้ เรื่องราวเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าเราไม่ควรมองแค่คนกลุ่มเล็กๆ ที่มาจากสถาบันชั้นนำเท่านั้น เพราะวันนี้บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยระดับรองลงมา และผู้ที่อาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆ ก็กำลังสร้างสรรค์นวัตกรรมที่น่าทึ่งออกมามากมาย ที่สำคัญก็คือ จีนยังมีข้อได้เปรียบด้านต้นทุน ข้อมูลจากงานวิจัยระบุว่า สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของวิศวกรทั้งหมดในจีน มีอายุต่ำกว่า สามสิบ ปี ในขณะที่สหรัฐอเมริกามีเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ทำให้ค่าตอบแทนของนักวิจัยในจีนโดยเฉลี่ยแล้วต่ำกว่าในสหรัฐอเมริกาถึง แปด เท่า ต้องยกเครดิตให้กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ที่ให้ความสำคัญกับการศึกษาเป็นอย่างมาก เพื่อยกระดับห่วงโซ่คุณค่าและนวัตกรรมของจีนปัจจุบันมีนักเรียนจบมัธยมปลายประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัย เทียบกับเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพัน และวิศวกรรมศาสตร์ก็เป็นหนึ่งในสาขาวิชาที่ได้รับความนิยมมากที่สุดสำหรับการศึกษาในระดับสูงกว่าปริญญาตรี ถือเป็นข่าวดีสำหรับรัฐบาลจีนที่กำลังเผชิญกับปัญหาประชากรลดลง ในปีที่ผ่านมามีเด็กเกิดใหม่เพียง เก้าล้านห้าแสน คน ซึ่งลดลงอย่างมากจากประมาณ สิบห้า ล้านคนต่อปี ในช่วงก่อนเกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า ตัวเลขนี้ยิ่งน่ากังวล เพราะปี สองพันยี่สิบสี่ ปีที่แล้ว เป็นปีมะโรง ซึ่งตามความเชื่อของชาวจีน ถือเป็นปีที่สิริมงคลสำหรับการมีบุตร แต่ดูเหมือนว่าความเชื่อนี้จะไม่ช่วยกระตุ้นตัวเลขเด็กเกิดใหม่ซะแล้วในยุคนี้ครับ การเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ประกอบกับความกังวลว่าเครื่องยนต์ขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจจากการส่งออกกำลังจะหมดแรง ทำให้หลายคนกังวลว่าจีนอาจกลายเป็นญี่ปุ่นรายต่อไปที่สูญเสียโอกาสในการเติบโตไปหลายทศวรรษ ดังนั้นเรื่องราวของ Engineer Dividend จึงเป็นสัญญาณของการเติบโตทางเศรษฐกิจรูปแบบใหม่ แม้ว่าแรงงานของจีนกำลังมีอายุมากขึ้น และค่าแรงก็สูงเกินกว่าที่จะแข่งขันได้ในตลาดสินค้าส่งออกแบบเดิมๆ อย่างสมาร์ทโฟนและเสื้อผ้า แต่วิศวกรของพวกเขายังคงหนุ่มสาว มีจำนวนมาก และมีต้นทุนที่ต่ำกว่า ทำให้จีนมีโอกาสใหม่ๆในการพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูง เช่น เทคโนโลยีชีวภาพ หุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์ และแอปพลิเคชัน เอ ไอ ซึ่งอาจจะเทียบเคียงกับชาติตะวันตกได้เลยทีเดียว ตอนนี้รัฐบาลจีนแทบจะยอมแพ้ในการปกป้องการส่งออกแบบดั้งเดิมแล้ว เพราะรู้ดีว่าพวกเขาได้สูญเสียข้อได้เปรียบหลักไปแล้ว แต่พวกเขาจะหันมาทุ่มเทให้กับการพัฒนาบุคลากรด้านวิศวกรรม เพื่อสร้างแหล่งรายได้ใหม่ๆแทน ดังนั้นผู้ที่มองว่าเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกากำลังจะไปได้สวย อาจจะต้องพิจารณาถึงความท้าทายเชิงโครงสร้างที่จีนกำลังสร้างขึ้นมานะครับแต่คำถามสำคัญก็คือ จีนจะสามารถเข้ามา disrupt วงการเทคโนโลยีได้เหมือนกับที่เขาเคยทำในอุตสาหกรรมสินค้าเสื้อผ้าและเครื่องใช้ในครัวเรือนได้หรือไม่ แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ คิดว่า Engineer Dividend ของจีนจะสามารถเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ทางเทคโนโลยีโลกได้มากน้อยแค่ไหน มาร่วมกันแสดงความคิดเห็นและมาคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ